ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel ยังไม่สิ้นสุดความพยายามอลาเวอร์ดีหวนคืน ONE ลุมพินี มีจุดยืนคือไต่บัลลังก์สู่น้องโอ๋ ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง @pk24 ครบจบทุกความมัน พักยก 24 อลาเวอร์ดี รามาซานอฟหวนคืนสังเวียนศึก ONE ลุมพินี 8 ดวลมาฟรุตตูปีเยฟเร่งทำฟอร์มกลับไปไต่บัลลังก์น้องโอ๋ฮาม่ามวยไทยอีกครั้ง อลาเวอร์ดี รามาซานอฟผู้ท้าชิงอันดับ 2 ของ ranking ONE มวยไทยรุ่นแบนตัมเวท 135-145 ปอนด์เตรียมคืนสังเวียนลุมพินีอีกครั้ง พร้อมดวลกับมาฟรุตตูปิเยฟ นักชกจอมดีเดือดจากอุซเบกิสถาน ในกติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวทศึก ONE ลุมพินี 8 วันศุกร์ที่ 10 มีนาคมนี้ ตั้งเป้าปั้นฟอร์มใหม่และกลับไปไต่บัลลังก์ของน้องโอ๋ฮาม่ามวยไทยอีกครั้ง หลังจากได้โอกาสท้าชิงบัลลังก์มวยไทยรุ่นแบนตัมเวทที่เฝ้ารอมานานกับราชันฆ่าไม่ตาย ในนัดปฐมฤกษ์ ONE ลุมพินีเมื่อ 20 มกราคมที่ผ่านมา ซึ่งการได้ครองเข็มขัดแชมป์โลกนั้นคือเป้าหมายสูงสุดของอลาเวอร์ดีตั้งแต่เข้าร่วมสังกัด ONE แต่เจ้าของฉายานักฆ่าหน้าเด็กก็ไม่สามารถผ่านด่านสุดท้ายไปได้ ถูกเจ้าบัลลังก์ถลุงลำตัวจนคำนับพื้นเวทีในยกที่ 3 เก็บกระเป๋ากลับลงมาประจำการเป็นผู้ท้าชิงอันดับ 2 ของ ranking ตามเดิม ผมรู้สึกว่าผมได้รับโอกาสครั้งใหญ่ แต่ผมเสียโอกาสนั้นไป ตอนที่ผมโดนชกใครๆก็รู้ว่าหมัดขวาของน้องโอ๋หนักแค่ไหนมันเจ็บมาก และหลังจากโดนหมัดนั้น ผมเหมือนจะหมดพลังและเรี่ยวแรง ในตอนแรกผมรู้สึกว่าผมชนะได้แน่ แต่ผมก็พลาดโดนชก หลังจากนั้นเกมก็เปลี่ยนไปเลยครับ น้องโอ๋เป็นนักสู้ที่เก่งที่สุดในโลก เขาครองเข็มขัดมานานมาก ผมนับถือน้องโอ๋มาก เขาสู้กับผมได้ไม่ต่างจากนักกีฬาหนุ่มๆอายุ 26-27 ปี เขาแสดงให้เห็นว่านักชกระดับสูงเป็นอย่างไร และผมนับถือเขาในจุดนี้มาก แม้จะพลาดโอกาสทองในการขึ้นแท่นแชมป์โลกไป นักชกชาวรัสเซียวัย 28 ปี ก็ไม่ขอเลียแผลใจนาน รีบกลับเข้าค่ายเวนอม ต้นสังกัดเรียกความฟิตทันที เพื่อที่เตรียมพร้อมกลับขึ้นสังเวียนให้ไวที่สุด โดยอลาเวอร์ดีได้ฤกษ์คืนสังเวียนลุมพินีอีกครั้ง เตรียมดวลเดือดกับมาฟรุตนักชกจากอุซเบกิสถาน ที่เคยเปิดหน้าแลกเดือดกับเมืองไทยพีเคแสนชัยมวยไทยยิม ในอีเวนต์นัดปฐมฤกษ์ ONE ลุมพินีมาแล้ว แม้จะพ่ายคะแนนให้กับเมืองไทย แต่ก็เป็นจอมอึดคนหนึ่งที่พร้อมจะแลกอาวุธแบบไม่พัก ซึ่งอลาเวอร์ดีเองก็จะมองข้ามไม่ได้เช่นกัน ไฟต์ในวันศุกร์นี้ผมเตรียมเซอร์ไพรส์และทีเด็ดมาโชว์ให้แฟนๆ ได้เห็นอย่างแน่นอน เป้าหมายของผมยังเหมือนเดิมคือการได้เป็นแชมป์และนี่จะเป็นการพิสูจน์ให้เห็นว่าผมคู่ควรกับการเป็นแชมป์โลกครับ สำหรับศึก ONE ลุมพินี 8 วันศุกร์ที่ 10 มีนาคมนี้ แฟนกีฬาชาวไทยสามารถจองบัตรเข้าชมได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ คู่แรกเริ่มเวลา 19นาฬิกา30 นาทีรับชมได้ทางช่อง 7 HD กด 35 ภาษาไทยเริ่มเวลา 20นาฬิกา30 นาที